ละค่ะมาดูกันต่อนะคะ รูปแบบที่สามนะคะครูให้ชื่อว่ามันเป็นแบบชุดจำนวนนะคะคือมันมี เป็นก้อนๆใครก้อนๆมันอะนะประมาณนี้นะคะคือโจทย์ลักษณะแบบนี้จะพบบ่อยในข้อสอบมากเลยแหละนะมาดูกันว่าคิดยังไงนะคะเป็นชุดจำนวนนะคะดูสังเกตจำนวนนะคะมันอาจจะมีความสัมพันธ์ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง แปด เจ็ด สามเห็นไหมคะ น้องๆดูนะห้า หนึ่ง ห้าถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันหมายถึง มันจะแบ่งเป็นชุดแบบนี้ มันจะแบ่งเป็นชุดแบบนี้ห้าคูณหนึ่งเท่ากับห้า สองตัวหน้าคูณกันเป็นตัวที่สามนะคะสี่คูณสองเป็นแปดเพราะฉะนั้นแนวโน้มตรงนี้เป็นอะไรยี่สิบเอ็ดเห็นไหมคะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันมีความสัมพันธ์แบบนี้เป็นชุดเป็นชุดชุดชุดของใครของมันเป็นก้อนๆก้อนๆก้อนๆนะทีนี้มาดูตรงนี้ เพิ่ <coughs> มอีกนิดนึงอันนี้คือถ้ามองอีกรูปแบบหนึ่งคือมันมองในรูปแบบของการบวก ถูกไหมอันนี้มองในรูปแบบของการบวกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบสามดูไม่ยากนะถ้าพอถ้าเรารู้รูปแบบของอลักษณะของอนุกรมแล้วเราก็จะกวาดตามองแล้วก็สังเกตนะคะมันไม่ใช่การเพิ่มขึ้นลดลงธรรมดาแน่นอนถูกไหมคะแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นแบบหลายอนุกรมถูกไหมหรือน้องๆอาจจะลองดูแล้วว่ามันเป็นว่ามันจะใช่แบบหลายอนุกรมไหมมันจะซ้อนกันไหมลองแล้วมันไม่มีความสัมพันธ์ก็ต้องมองอีกรูปแบบหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้มาดูรูปแบบนี้ดูโจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้ถ้ามองผ่านๆจะมองเห็นว่าความสัมพันธ์ของจำนวนเนี่ย มันจะมาจากไหนนะ อย่างอันนี้เนี่ยมีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะดูสิคะว่าแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยมันมีความสัมพันธ์มาจากไหนนะคะถ้าสังเกตได้แล้วจะเห็นว่าสองเนี่ยมันมาจากหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ถูกไหมคะสามเนี่ยมันมาจากหนึ่งบวกกับสองเป็นสาม ห้ามันมาจากสองบวกกับสามเป็นห้า แปดมันมาจากสามบวกกับห้าเป็นแปด สิบสามมันมาจากห้าบวกกับแปดเป็นสิบสามเพราะฉะนั้น ตัวยี่สิบเอ็ดต้องมาจากสองตัวข้างหน้าบวกกันถูกไหมสองตัวข้างหน้าบวกกันกลายเป็นตัวถัดไปนะอันนี้มันคือรูปแบบของความสัมพันธ์นะคะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เป็นยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องมาจากอะไรมาจากสิบสามบวกกับยี่สิบเอ็ด สองตัวข้างหน้าของมันบวกกันก็จะกลายเป็นสามสิบสี่เห็นไหมคะ ได้แล้วคำตอบนะ อ่ะนอกจากบวกกันทีละสองตัวนะคะนอกจากบวกกันทีละสองตัวโจทย์ของอ่ากพเนี่ยชอบออกเหมือนกันบวกกันทีละสามตัวนะบวกกันทีละสามตัวเอาสามตัวบวกกัน กลายเป็นตัวที่สี่ ตัวถัดไปก็มาจากสามตัวข้างหน้าบวกกันเช็คด้วยนะคะเช็คด้วยว่ามันเป็นแบบนั้นทุกจำนวนไหมนะคะ สองบวก เป็นเจ็ดเป็นแปดอ่ะถูกต้อง สองบวกห้าบวกแปดเป็นสิบห้าอ่ะถูกต้องนะเป็นยี่สิบเป็นยี่สิบแปดอ่ะถูกต้องห้าสิบเอ็ดเช็คด้วยนะคะ แปดบวกสิบห้าบวกยี่สิบแปด อันนี้เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าบวกยี่สิบแปดเป็นห้าสิบเอ็ดอ่ะถูกต้องแสดงว่าความสัมพันธ์เรามาถูกทางแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็หาได้จากไหนหาได้จากสามตัวข้างหน้าบวกกันได้ตัวถัดไปนี่เลยนะคะก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นเอ่อหกสิบหก บวกกับยี่สิบแปดเป็นสิบสี่ทดหนึ่งเป็นแปดเป็นเก้า เก้าสิบสี่ เห็นไหมคะ ได้แล้วเรียบร้อยอ่ะทีนี้ไปดูกันต่อนะคะ <coughs> สังเกตดูดีๆมันก็จะคล้ายๆกันกับรูปแบบนี้ไหมดูนะคะมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าผลคูณมันไม่ลงตัว ผลคูณมันไม่ลงตัวทำไมถึงไม่ลงตัวเพราะว่าห้าคูณสี่เป็นยี่สิบแต่ตรงนี้เป็นสิบเก้า เจ็ดคูณหกเป็นสี่สิบสองแต่ตรงนี้เป็นสี่สิบเอ็ด เก้า แปด เจ็ดสิบสองแต่ตรงนี้เป็นเจ็ดสิบเอ็ด เป็นไงคะ ผลลัพธ์ตรงนี้ต้องมาจากไหนต้องมาจากเอาสองตัวหน้าคูณกันแล้วลบออกด้วยหนึ่งถูกไหม เอาสองตัวหน้าคูณกันแล้วลบออกด้วยหนึ่ง ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบลบหนึ่งเหลือสิบเก้า เจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด หก สี่สิบสองลบออกด้วยหนึ่งเป็นสี่สิบเอ็ด เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองลบหนึ่งเหลือเจ็ดสิบเอ็ดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หาผลคูณก็จะได้จากไหน สิบเอ็ดคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบลบหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าได้แล้วแค่นี้เองนะคะนะอ่ะไปดูต่อนะคะสาม แปด ห้า สิบห้า ยี่สิบสาม แปด สามสิบสี่ สี่สิบห้าอืม ยังไงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นลดลงกันยังไงเนี่ยนะมันต้องเป็นแบบชุดแน่เลยอ่ะมันต้องมาแบบเป็นก้อนชุดก้อนบวกลบคูณหารกันแน่เลยนะคะทีนี้มาดูซิว่ามันมายังไงกันนะคะ อืมถ้าลองแบ่งลองแบ่งนะคะลองทุกอย่างต้องลองนะคะลองจนกว่าจะเจอความสัมพันธ์นะคะใครลองเร็วใครคิดเร็วก็จะมีโอกาสได้เจอความสัมพันธ์เร็วขึ้นนะคะอ่ะอย่างตรงนี้สามกับห้าถ้าน้องๆดูนะดูเป็นชุดชุดของใครของมันก่อนสามบวกกับห้าเป็นแปดเป็นตัวกลางนะคะสิบห้าบวกกับแปดเป็นยี่สิบสามจริงไหมจริงนะเห็นไหมคะ ทดสอบแล้วกับสองชุดนี้ความสัมพันธ์นี้ใช้ได้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาได้สิถูกไหมหาได้สองตัวนี้จะต้องบวกกันเป็นสี่สิบห้าแล้วตัวนี้ควรจะต้องเป็นอะไรคะ เป็น สิบ สิบเอ็ดถูกไหมเป็นสิบเอ็ด สามสิบสี่บวกกับสิบเอ็ดถึงจะเป็นสิบห้าเพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ตรงนี้ต้องเป็นสิบเอ็ดแน่เลยนะแค่นี้เองนะคะอ่ะทีนี้ไปดูกันต่อ อ่ะ ยังไงเอ่ย สี่ ห้า เจ็ด สิบหก ยี่สิบแปด ความสัมพันธ์น่าจะคล้ายๆกันอันนี้ไหม อันนี้บวกกันเป็นสิบสองเป็นสิบหก ยี่สิบแปดเป็นอันนี้สิบสองเป็นยี่สิบแปด เจ็ดบวกสิบหกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกยี่สิบแปดเป็นห้าสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะตรงนี้ต้องเอาสามจำนวนนี้บวกกันถูกไหมเป็นแปด สิบสี่ สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบห้าได้คำตอบเรียบร้อยเห็นไหมคะ เป็นการบวกเลขชุดนะอ่ะทีนี้ไปดูอันนี้ต่อนะคะ อ่ะอันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยมองหาความสัมพันธ์ให้เจอนะคะว่าความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหน เอ่อ สองหนึ่ง ดูนะคะถ้าเกิดเราแบ่งเป็นเลขชุดนะมันจะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามมันจะเป็นจำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบห้าถูกไหมคะเป็นจำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดมันก็เป็นจำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสิบแปดกับ ยี่สิบสี่ ถูกไหมคะ ถูกไหมสิบแปดบวกยี่สิบสี่ได้อะไรเป็นเอาบวกข้างล่างนี่กันอันนี้เช็คอันนี้กันบวกกันเป็นสี่สิบหก สี่สิบหกกึ่งกลางก็หารสองถูกไหมคะหารสองก็เท่ากับยี่สิบสามคู่นี้บวกกันเป็นสามสิบ สี่สิบ สี่สิบสองหารสองก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็หาได้จากตรงนี้บวกกันแล้วกลายเป็นยี่สิบสี่ถูกไหมคะแสดงว่าคู่นี้จะต้องบวกกันเป็นสี่สิบแปดถูกไหม ถูกไหมฐานสองถึงจะกลายเป็นยี่สิบสี่ได้ต้องบวกกันเป็นสี่สิบแปดเพราะฉะนั้นหาจำนวนตรงนี้ยี่สิบบวกกับอะไรได้สี่สิบแปดก็เอาสี่สิบแปดลบยี่สิบก็จะเท่ากับยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นตรงนี้คือยี่สิบแปดบวกกันเป็นสี่สิบแปดแล้วหารสองเท่ากับยี่สิบสี่เห็นไหมคะเรียบร้อยได้แล้วอันนี้คือตัวอย่างแนวทางนะคะว่าเออมันมีความสัมพันธ์รูปแบบนี้นะเราก็จะได้แบบไปต่อยอดได้ได้ถูกนะคะ
You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.